ผ่านร้านอาหารไทยนะคะ ร้านต้มยำ
ก็เงียบ
พูนเสียงระฆัง อันเสียงระฆังบดดังตะแงงตะแงงกำลังสิย่างเข้าไปตรงย่านทรัพย์สินค่ะ ลูกเพนเลยมาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่นี่พาเมื่อบ้านใช่ไหม เสียงระฆังบดดังๆเนาะ นี่คือผับ ที่แม่น้อยมักมากนะคะหลั่นลาตอนกลางคืนมาจังหวัดมาเต้นผับนี่นะคะ เพราะอยากเจอแม่น้อยต้องมาถ่ายแถวนี้ด้วยค่ะทุกศุกร์เสาร์ อาจจะเห็นศุกร์ใดเสาร์ใดเสาร์หนึ่ง เพราะว่าพ่อแม่อยู่ผับนี่นะคะ นี่คือที่สิงสถิตของแม่ใหญ่น้อยนะจ๊ะ
อันแม่แม่ปูอยู่อะเมืองนี้มาหาปีก็บ่เคยเข้าเด้อค่ะหม้องนี้
เมียหน่อยลงทุนนำรถเมล์มาผู้เด้อมึงนี่ ไปในเมือง โอ้ แต่ว่าหนาวสิก็โออยู่ดอก มันไม่มีฝนก็พ่อพยางในนี่อยู่ นี่ได้มาอันเรียกก่อนอันที่เขาพาไปเบิ่งหน่อยไหมบล็อกหน่อยไหม นี่ตัวน้อยเขาเฮ็ดขาย อันที่พาไปเบิ่งตัวใหญ่ๆขายหรือโชว์
บ่ได้เฮ็ดขายเฮ็ดโชว์ซื่อ โชว์อันนี้มันเป็นข้อมูล
tourist อ๋อ the tourist อันนี้
อันนี้มันเป็นข้อมูลยายอันนี้มันเป็นสตอข้อมูล
เออเออมันเป็น tourist มันศูนย์ข้อมูล
อันนี้อำเภอ เอาไปเรียกว่าเป็นเป็นอำเภอของของของเมืองนี้
ไป อันสตาร์ใกล้แซบนั่นนะ นั่นกระทับอันนั้นกระพับแล้วก็เทคนะคะ ข้างนั้นข้างเทิงมีสองสันสามสันนะคะไม่เงี้ยหน่อยกับสิงสถิตมาแล้วนะคะ
อ๋อแสดงมันเทคโอเวอร์กัน
แต่ว่าปีกไก่แซบเขาเป็นสาขาไงมันซื้อเหมือนแฟนอันมันซื้อไอ้แฟรนไชส์น่ะปู ข้าวสีย่างคำหนารถเข้าไปเลย ถ้าส้นมันก็สิดังเอียกหล่นล่ะ <laughs> กันมันมาส้นกันแล้ว
ส่วนไหนก็ได้พูดเนาะ
ว่า
แล้วก็มองหันน่ะตึกนั้นเป็นเป็นนั่นสมัยตะกี้หลายสิบปีก่อนหลายสิบปีก่อน
ถามผู้เขาเคยอยู่มาก่อนนะไม่ใช่น้อยยามก้น
หลายสิบปีก่อนตรงนั้นน่ะจะเป็นนั่นมหาลัยค่ะเป็นโรงเรียน อยู่กลางเมือง
ตรงนี้ก็เข้าไปบริเวณห้างแล้วนะคะ ย่านกลางชุมกลางเมือง เต้นแน่สันแน่เด้อคนกระแบกกระเป๋าหนักอยู่ข้างหลัง
มุมพุ่นมุมพุ่นก็สิเป็นของเสียงเอ้าปิงโกใหญ่บ่
วิ่งโกใหญ่แล้ว
ก็คือแนะนำมาบอก
นี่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 พับหนึ่งนี่เทคหนึ่งข้างใน มีสองสามสองสั้นนะคะ แต่ว่าไก่แสบนะคะปีกไก่แสบแสบได้ขนาดนี้
เปลี่ยนไปหลาย
น้ำมูกน้ำไงน้ำมูกเมือกย่อยแล้ว มีรถขายฮอทดอกขนมปัง สำหรับคนที่หิวหน่อยๆบ่หิวหลาย กินกันตาย เขาแต่บ่ายสามเลยนี่ อยู่ในนี้สิมีโรงหนังนะคะข้างหน้าตึกข้างหน้านะคะจะเป็นโรงหนังนำนะคะ บริเวณนี้ส่วนมากเขาจะจัดเป็นตลาด